สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการฉีกสัญญาของรัสเซียกันดีกว่านะครับ ก็เพิ่งเห็นกันไปเมื่อไม่นานมานี้เลยถูกไหมกับเรื่องราวที่รัสเซียเนี่ยได้ฉีกสัญญาที่เคยทำข้อตกลงการส่งออกธัญพืชเอาไว้กับทางยูเครนนะครับผม โดยรัสเซียให้สาเหตุว่าถูกโดรนของยูเครนเนี่ยโจมตีมาที่กองเรือที่อยู่ใกล้ๆเซวาสโตโปล แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมผ่านไปไม่กี่วันเองนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยรัสเซียนะครับผมได้กลับลำนะครับหวนกลับมาดำเนินการส่งออกธัญพืชร่วมกับยูเครนต่อไปได้แล้วนะครับ นับได้ว่าเป็นข่าวดีของทั้งสองฝ่ายเลย เพราะนานๆทีเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นทั้งสองประเทศนี้ตกลงหารือกันได้นะครับ แล้วก็เจรจาที่จะหยุดยิงกันได้สำเร็จนั่นเอง โดยการร่วมมือตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกประกาศออกมาในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้เองเนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้เลยนะครับผมว่าทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยออกมาแล้วนะครับ ถึงเรื่องการเตรียมการที่จะกลับเข้าร่วมข้อตกลงการลำเลียงธัญพืชออกจากทะเลดำร่วมกับสหประชาชาติ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าจะมี ยู เอ็น ยูเครนตุรกีเนี่ยนะครับผมเป็นผู้ที่มาคุยเรื่องนี้จนสำเร็จลุล่วงจนได้ หลังจากที่ได้รับหลักประกันมากเพียงพอนะครับผมว่ารัฐบาลจากกรุงเคียฟหรือว่ารัฐบาลยูเครนเองเนี่ยจะไม่ใช้เส้นทางทางทะเลในการปฏิบัติการโจมตีทางทหารต่อรัสเซีย นั่นหมายความว่าอะไรครับ แปลง่ายๆก็คือยูเครนเนี่ยยอมที่จะไม่ยิงรัสเซียในทะเลแล้วนะครับ แลกกับการที่รัสเซียเนี่ยยอมกลับมาทำดิวธัญพืชนี้ต่อไปนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นวิกฤตที่เป็นวิกฤตของโลกที่เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือวิกฤตพลังงานแล้วก็วิกฤตอาหารด้วยนั่นเอง ข้าวของแรงต่างนี่ก็ข้าวยากหมากแพงมากๆเลยนะช่วงนี้อย่าให้มันหนักไปกว่านี้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับทั้งฝั่งรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับผมทีนี้เองเนี่ยเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าแล้วดิวนี้เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับผมที่จะหยุดยิงกันได้ แล้วก็แบบเฮ้ยทำให้เรือส่งสินค้าเนี่ยออกไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็จะมีการตกลงกันนะครับผมแล้วก็มีการกำหนดเส้นทางปลอดภัยขึ้นมา เพื่อที่ให้เรือบรรทุกสินค้าต่างๆเนี่ยลำเลียงธัญพืชออกได้ ตามเส้นทางที่กำหนดไว้ โดยเส้นทางที่กำหนดไว้ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ได้รับการเช็คดูแล้วนะครับผมว่าไม่มีการที่ไปวางทุ่นระเบิดกันเอาไว้นะไม่อันตรายนะครับผมคือสามารถแล่นเรือออกได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ทั้งสองประเทศนี้ก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการร่วมกันอยู่ที่กรุงอิสตันบูลในตุรกีด้วยนะครับก็คอยกำหนดคอยช่วยกันดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่อย่างทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยมาช่วยกันดูเรื่องตรงนี้ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมทาง ยู เอ็น เนี่ยก็ได้ประเมินเอาไว้ว่าการที่สามารถช่วยเจรจาให้เกิดการเปิดทางส่งออกธัญพืชที่ตกค้างอยู่ในประเทศออกมาสู่โลกได้เนี่ยนะครับก็จะช่วยบรรเทาปัญหาอาหารของโลกได้นะครับเพราะว่ามีธัญพืชตกค้างอยู่ถึง ยี่สิบ ล้านตันเลยนะคิดเป็นเงินมูลค่าเนี่ยก็ สิบ billion ดอลลาร์เลยนะครับผมรู้ว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบเกือบ สี่แสนล้านบาท คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลา สี่ เดือนในการลำเลียงออกไปให้หมดนะครับผม โดยลำเลียงได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้า ล้านตัน แล้วก็นับตั้งแต่เริ่มข้อตกลงมาเนี่ยมีการลำเลียงธัญพืชออกไปสำเร็จมากกว่า เก้าจุดห้า ล้านตันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าดีลนี้เนี่ยจะราบรื่นอย่างที่คิดไหมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้จริงๆเนี่ยก็ช่วยบรรเทาทั่วทั้งโลกได้เลย แล้วก็เป็นหนึ่งในความร่วมมือที่หาทางตกลงกันได้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง step ที่น่ายินดีสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยกับรายการ Politic World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ